ดอกรักเต็มเลย วันนี้วันที่ 29 กันยา 2567 หลังการตัดหญ้านะคะ ค่อยโล่งหน่อยเลยเนี่ย สวยเลย ไม่ค่อยรกเท่าไหร่ อ่ะ คุณยาย คุณยายเด็ดดอกไม้เหรอ ไปไหน หลังจากเราตัดหญ้าเมื่อวานนี้ พื้นที่ไร่ของเรา อะโวคาโดของเรา วันนี้เอามะพร้าวกับกล้วยหอมมาลงเพิ่มนะคะ ผู้พันให้มา เอาอะโวคาโดไปแลกแกมา แบ่งปัน สังคมน่าอยู่มากเลย บ้านไร่ของเราเพื่อนบ้านน่าอยู่มากเลย มีแต่เพื่อนบ้านน่ารัก น่ารัก แดดแรงมากค่ะวันนี้ คุณยาย คุณยาย ต่างกับที่มาไหมคะ วันแรกที่มาหาทางเข้าบ้านไม่เจอเลย หญ้ารกมาก อันนี้ตะไคร้มุมกอไผ่ของเรานะคะ บ้านไร่ของเรา มีจะลงเพิ่มค่ะ มีต้นละไม มะไฟ มะละกอ ละมุด อะโวคาโดนะคะ จะลงเพิ่มค่ะ อันนี้ตัดหญ้าแล้วค่ะ เมื่อวานสู้รบกับหญ้าค่ะ ไม่ไหวรอบนี้ ต้องจ้างพี่เขามาตัดให้ เพราะเราไม่มีแรงที่จะตัด แดดเขาแรงมาก ดูคุณยายตื่นเช้ามาไม่อยู่เฉย แล้วก็บ่นปวดขาปวดเอวนะยาย เอาพอประมาณนะ โอเคไหมยาย บรรยากาศตอนเช้านะคะ วันนี้ ที่ไร่ Three Mountain Home โอ้ <laughs> Three Mountain Home ของเราค่ะ หญ้ารกเร็วมาก ต้นสักกอไผ่ ลงไว้เยอะค่ะ ไม่รู้จะได้กินไหม ฝรั่ง น้อยหน่า มะม่วง กล้วย กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า ออกเครือแล้วนะคะ เนี่ย โอ้คุณผู้ชายเดินอยู่ในไร่อะโวคาโด เดี๋ยววันนี้จะตัดชะอม ยาวไวมาก คุณชาย คุณชายอยู่ไหน นู่น คุมระบบน้ำ ดอกดาวกระจาย ขึ้นเองนะคะ ไม่ได้ปลูก สวยตามธรรมชาติค่ะ สวยมาก สวยจริงๆ ยายถอนหญ้าอีกแล้ว เดี๋ยวจะรีบไปลงต้นไม้ต่อค่ะ แดดแรงมากค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ Three Mountain Home ของเรา